ในความมืดมิดของราชสำนักอยุธยา ชายผู้หนึ่งกุมความลับแห่งฟากฟ้าไว้ในมือ เขาคือออกญาโหราธิบดี ผู้มีตำแหน่งสูงสุดด้านโหราศาสตร์แห่งอาณาจักร หน้าที่ของเขามิใช่เพียงการทำนายทายทัก แต่คือการกำหนดจังหวะของแผ่นดิน เขาคือผู้วางรากฐานปฏิทินหลวง คำนวณวัน เดือนปี ทั้งแบบสุริยคติและจันทรคติ ในช่วงประมาณ พ.ศ. 2200 รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บทบาทของเขายิ่งทวีความสำคัญ ทุกพระราชพิธีสำคัญล้วนต้องรอฤกษ์ยามจากเขา ทว่าอำนาจนี้กลับต้องแลกมาด้วยความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง การคำนวณที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงหายนะของบ้านเมืองในพริบตา คำพยากรณ์ที่ไม่เป็นที่พอพระทัย อาจนำภัยมหันต์มาสู่ตนเองและครอบครัว ความตึงเครียดของการถวายคำปรึกษาแก่กษัตริย์ จึงเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวัน แต่น่าเสียดายที่เรื่องราวส่วนตัวของพวกเขาหลายคนกลับเลือนหายไปกับกาลเวลา พงศาวดารบันทึกเพียงตำแหน่งและผลงาน แต่แทบไม่เคยเอ่ยถึงตัวตนที่แท้จริง มรดกของพวกเขาจึงไม่ใช่ชื่อที่ถูกจารึกไว้ แต่เป็นระเบียบแบบแผนที่สืบทอดมา พวกเขาคือภาพสะท้อนของการผสานดาราศาสตร์และอำนาจรัฐเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่น เหลือเพียงคำถามทิ้งไว้ว่า ความรู้เกี่ยวกับดวงดาวมีอิทธิพลต่อชะตาของชาติได้จริงหรือ